จะล่วงเข่าพี่น้อง รวงข้าวครับ ปราสาทข้าว นางโพศพครับ นางโพศพ นี่แต่เขาครับพี่น้องจะรวงข้าวนะครับ เป็น ปราสาทนะครับ ครับเชิญทำบุญนะครับ วันที่สามสิบนะครับ บุญพระธาตุเก่าเปลือกและกับบุญพระเวทมือเดียวกันนะครับวัดป่าเราบางหยา ขอเชิญทำบุญนะครับ